สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาเจาะข่าวเด่นนั้นประชุมกัน สองสาม ชั่วโมงยังไม่จบนะครับสุดท้ายใช้เวลาประชุมกัน สี่ห้า ชั่วโมง มีมติแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมันปาล์มและราคาแพง วันนี้อยู่กับรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณฮะสวัสดีครับรองนายกฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
เมื่อวานนี้มีมติเอาชัดๆเลยก็คือว่าวันนี้เป็นต้นไป
ครับ ใช่ครับ
นะฮะน้ำมันไม่จำกัดไม่อั้นอยากซื้อเท่าไหร่ซื้อ
ใช่ครับ
ขวดละสี่สิบเจ็ดบาท
ครับ
นะฮะ แล้วอีกสามวันจะมีน้ำมันจุกสีชมพู
ครับ
ออกไปอีก
ใช่ครับ
นะฮะ จำนวนเนี่ยสิบเอ็ดล้านขวดหนึ่ง
สิบเอ็ดล้านลิตร
สิบเอ็ดล้านลิตร
อ่าสิบเอ็ดล้านขวดก็ได้ครับ
สิบเอ็ดล้านขวดสิบเอ็ดล้านลิตรนะฮะแล้วก็จะมีนำเข้ามาอีกสามหมื่น
ครับ ครับ
ตันคิดเป็นยี่สิบสองล้านลิตร
ถูกต้องครับ
นี่คือมติใหญ่ๆแต่ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้แย่งกันจะเป็นจะตายน้ำมันปาล์มวันนี้ข่าวเข้ามาแล้วว่าในห้างน้ำมันปาล์มเต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เอ่อตอนแรกนี่คนก็คงตกใจนะครับ
อืม
คุณสรยุทธ์คือเราต้องยอมรับว่า น้ำมันปาล์มมันขาดจริงๆในตลาด
อืม
แล้วก็เราก็นำเข้ามาจากต่างประเทศ สามหมื่น ตัน
ครับ ล็อตแรก
ล็อตแรก คนก็กลัวว่าจะไม่พอ
ที่ทำจุกฟ้าเนี่ยนะ
ที่ทำจกสีฟ้าต่างคนต่างแย่งกันซื้อ บังเอิญโชคร้ายตอนนั้นทางกระทรวงพาณิชย์ก็ไปจำกัดราคาขาย
อืม
น้ำมันปาล์มขวดไว้ที่ สี่สิบเจ็ด บาท
ครับ
แต่ว่าไม่จำกัดราคาไม่ควบคุมราคาขายน้ำมันปาล์มที่เป็นถุงที่เป็นปี๊บ
อืม
เพราะฉะนั้นคนซื้อจากขวดเอาไปใส่ปี๊บไปขายได้ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด มันก็เลยทำให้ตลาดนี้ถูกปิดเบือนไปมากนะครับ
ออกไปคุมเฉพาะขวด
คุมเฉพาะขวด
เพราะฉะนั้นมันไหลออกไปสู่ตลาดปี๊บตลาดถุง
ถูกต้องครับ
ซื้อเป็นขวดเทใส่ปี๊บซื้อเป็นขวดเทใส่ถุง
ใช่ครับ
ขายได้ราคาเพิ่มขึ้นสิบกว่าบาท
ใช่ครับ
อืม
อันนั้นก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกประการหนึ่ง โรงกลั่นทั้งหลายไม่มีกำลังใจ
อืม
ที่จะผลิตตามที่รัฐบาล ได้ขอร้องเอาไว้เพราะว่าผลิตเท่าไหร่ก็ยิ่งขาดทุนเท่านั้น
อืม อืม
ไอ้ที่ขาย สี่สิบเจ็ดเนี่ยต้นทุนจริงๆก็ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดบาท
อืม
ไปไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหมครับ คนขายเองจะเป็นห้างเป็นร้านเป็นหยี่ปัวเป็นซาปัว
อืม เป็นโชห่วยอ่ะอืม
นะฮะ บางบางแห่งเนี่ยไม่ได้กำไรเลย
อืม
เท่ากับช่วยขาย
อืม
บางแห่งได้นิดเดียวก็ไม่คุ้ม
อืม
ก็ก็เสียกำลังใจที่จะทำ
ทั้งหมดที่ทำให้ตลาดขายเป็นขวดหรือเป็นลิตรเนี่ย มันหายไปเฉยๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ไม่พอคนก็ตกใจมันมันไม่รู้ว่าจะขาดเมื่อไหร่ต้องกินต้องใช้อยู่ทุกวันเพราะงั้นต้องซื้อ
ยิ่งหายากจะแพงอีกไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
ยิ่งกังวลใจ เราก็เลย ต้องเข้ามาระดมกำลังกันทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ท่านนายกรัฐมนตรีมีบัญชามาให้ผมซึ่งที่จริงผมอยู่ฝ่ายความมั่นคงนะครับแต่ว่าที่ต้องไปทำเพราะว่ามันกระทบความมั่นคงแล้วคนเข้าคิวแย่งกันซื้อปาล์มแล้วเดี๋ยวก็ชกต่อยกันหัวร้างข้างแตกอาจจะเสียหาย
ครับ อืม ใช่ฮะ
ท่านนายกก็เลยบอกว่าให้ผมไประดมมาทุกฝ่าย
อืม
แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาให้เป็นระบบให้ครบวงจร ดูแลตั้งแต่เกษตรกรว่าให้ขายได้ราคาอย่างที่รัฐบาลต้องการเพราะว่านโยบายนายกรัฐมนตรีคือเกษตรกรต้องมีรายได้ดี
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็ดูแลผู้บริโภค
อืม
ว่าต้องซื้อ สินค้าไปบริโภคได้ที่ราคาไม่แพงเกินไป
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องไม่ขาด
ครับ
นะต้องให้หลักประกันได้ผมก็ระดมกำลังกันเมื่อวาน ห้าหกสิบ คนนั่ง
ที่บอกอังคารต้องจบเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ประชุมกัน สี่ห้า ชั่วโมงระดมกำลังกันเสร็จก็ออกข้อสรุปมาอย่างนี้
ครับ
หนึ่งเมื่อก่อนน้ำมันขาด
อืม
นะครับวันนี้ก็ยังขาดอยู่
ฮะ
นะครับถ้าปล่อยตามปกติ
เออ
แต่วันนี้เราแก้ได้ก็คือว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อืม
ช่วยเรา
ฮะ
ลด ไบโอดีเซลจาก บี สาม มาเป็น บี สอง ทำให้เหลือน้ำมันทันทีสิบห้าวันนี้หมื่นตัน
อ่าคือไบโอดีเซลเนี่ยแทนที่จะเป็นน้ำมันปาล์ม สามเปอร์เซ็นต์ ลดมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็เหลือทุกลิตรก็หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อืม
ก็เหลือมาหมื่นตันที่ผมจะใช้ได้
อืม
สิบห้าสิบหก วันนี้แน่นอน
ฮะอืม
สองน้ำมันในถังของเอ่อกระทรวงพลังงานนะที่เตรียมไว้ทำไบโอดีเซลผมขอยืมมาก่อน ห้าพัน ตัน
อืม
รวมเป็นมี หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันผลิตน้ำมันบริโภคได้ สิบเอ็ด ล้านลิตร
อืม
อย่างนี้มีแน่นอนทันทีไม่ต้องแย่งกัน
ผลิตในสามวัน
ผลิตในสามวัน
จุกสีชมพูเนี่ยนะฮะ
จุกสีชมพู
อืม
นะออกภายในสามวันนี้เพราะฉะนั้น คนซื้อไม่ต้องตกใจมีแน่
ฮะ
พอหลังสิบห้าวันนี้
ฮะ
ที่เราสั่งซื้อจากต่างประเทศเข้ามาอีก สามหมื่น ตัน
อ่า
ผลิตได้อีก ยี่สิบสอง ล้านลิตร
ครับ
เพียงพอเลยเพราะงั้น ผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้ยืนยันคุณสรยุทธ์ได้ว่า ไม่มีภาวะน้ำมันขาดแคลน สี่สิบห้า วันนี้แน่นอน
ราคาด้วย
ทีนี้เรื่องราคาครับเมื่อก่อนที่ผมกราบเรียนแล้วว่าคุมราคาขวดไม่คุมราคาปี๊บไม่คุมราคาถุง
อืม
อย่างนี้เป็นปัญหามันซื้ออย่างนี้ไปใส่อย่างนั้น
ฮะ
นะหมุนกันแย่งกัน เราก็เอาใหม่ต่อไปนี้น้ำมันบริโภคไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนกิโลละเออลิตรละสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันหมด
เป็นปี๊บเป็นถุงหรือเป็นขวดต้องสี่สิบเจ็ดบาท
สี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันหมด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
แล้วก็ คนขายเราก็ให้เขามีกำไร
อ่าให้มาจิ้นให้กำไรเขาหน่อย
ขวด ให้กันหน่อยประมาณสามบาท
สี่สิบเจ็ดก็อาจจะต้นทุนสี่สิบสี่
สี่สิบสี่นะครับ
อืม
คนที่จะต้องแบกภาระเสียสละให้เรามากก็คือบรรดาโรงกลั่นทั้งหลาย
อืม
โรงกลั่นน้ำมันทั้งหลายเราก็เอาตัวเลขมาดูกันกลางที่ประชุมเลยเมื่อวานห้าหกสิบคนก็เปิดกันหมด
อืม ฮะ
เขาก็
เมื่อวานที่ประชุมห้าหกสิบคน
ใช่ครับ
คณะกรรมการอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะ
กรรมการ เอาใหญ่มากเพราะของผมมีทั้งชาวตัวแทนชาวสวนตัวแทนโรงกลั่นตัวแทนโรงงานสกัด
อืม
ค่ายการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพลังงานกระทรวงเกษตร มีครบ
ห้าหกสิบคน
นั่งเลยใครมีความรู้มีข้อมูลเท่าไหร่เอามาแลกเปลี่ยนกันหมด
อืม อ่า
ก็ชัดเจน
อ่ะทีนี้กลับมาต่อเมื่อสักครู่ก็คือว่าโรงกลั่น
ครับ
จะต้องเสียสละ
ครับ
อืมยังไงฮะ
คือเสียสละคือหมายความว่า คุณอย่าเอากำไรเลยช่วงนี้สี่สิบห้าวันนี้นะ
นี่ขอกันเลย
ขอกันเลยในที่ประชุมเลย
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้เขาขาดทุนเลยเนี่ย เขาขอชดเชย
อืม ฮะ
นะครับ
อืม
เอ่อเอาขอราคามาสิบสามบาทต่อลิตร
ชดเชย
ชดเชย เพื่อให้ขาย
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดได้เนี่ยต้องให้โรงกลั่นเขาสิบสามบาทอย่างนี้เขาถึงจะไม่ขาดทุน
คือเอาน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศเข้ามาสามหมื่นตันเนี่ยถ้าจะให้เขาไม่ขาดทุนเนี่ย
ที่ ที่พูดนี่คือหมายว่าน้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันที่ในประเทศก่อนนะ
อ๋อน้ำมันที่ยืมมาจากกระทรวงพลังงานเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
อ่า
ยืมมาจากกระทรวงพลังงาน ห้าพัน แล้วก็ซื้อ
คืนจาก
แทนไบโอดีเซลหมื่นหนึ่งนะฮะ
อืม อ่าไอ้หมื่นห้าพันตันแรกเนี่ย
เนี่ยถ้าผลิตเอาเป็นน้ำมันขวดเนี่ยเขาจะขาดทุนลิตรหนึ่งประมาณสิบสามบาทสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์อะไรประมาณนั้น
เขาขอ แต่ตามข่าวเราชดเชยเก้าบาทห้าสิบ
ก็ต่อรองกัน ผมก็มีข้อแรก
มันง่ายเหมือนต่อรองราคางั้นแหละ
ก็พูดกันตรงไปตรงมาการที่ประชุมโปร่งใสทุกคนก็ได้ยินกันหมดแล้วก็บอกเขาคุณไปคิดกันเอาขอเวลาพักเป็นระยะระยะนั่งปรึกษากันคุยกันตั้งแต่พวกเขาโรงงานแต่ผมก็ชี้แจงให้เขาเห็นว่า หนึ่ง ไอ้น้ำมันที่ผมยืมมาจาก
อืม
กระทรวงพลังงานเนี่ยวันนี้จริงๆเนี่ยในตลาดในต้นทุนอาจจะสี่สิบแปดบาทห้าสิบบาทนะ
อืมอืม
เพราะว่าราคาบ้านเรามันแพงกว่าของมาเลเซีย
ฮะฮะ
อนาคตเนี่ย เดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ยน้ำมันปาล์มจะลง
อืม
ไอ้ที่ยืมมาต้นทุนห้าสิบเวลาคืนไปอาจจะสี่สิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบห้า
ฮะ
เพราะงั้นอันนี้คุณคิดไว้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยคุณได้
อ่า
อ่า
วันหนึ่งพอปาล์มเยอะ
อ่า
เวลาเอาไปคืนกระทรวงพลังงาน
อ่า
ซื้อถูกหน่อย
ซื้อถูกหน่อย
อ่า
เพราะกระทรวงพลังงานเขาไม่สนใจคุณยืมผมไป ห้าพัน ราคาเท่าไหร่ผมไม่ว่าแต่เวลาคืนคืนให้ครบ ห้าพัน ก็แล้วกันเขาก็ไปจัดการเขาเองได้
อ่า เพราะฉะนั้นต่อลงมาเหลือเก้าบาทห้าสิบชดเชย
ได้ ครับ
ต่อลิตร
ต่อลิตร
นะทีนี้มาถึง สามหมื่น ตันหลังที่นำเข้าอันนี้ชดเชยน้อยกว่า
สามหมื่นตันหลังเนี่ยพอมาจากมาเลเซียเนี่ยมันถูกกว่าราคาน้ำมันมาเลเซียถูกกว่าราคาบ้านเรานะคุณสรยุทธ์
ฮะ
วันนี้
อ่ะผมมีอันนี้
เดือนเดือนมาเลเซียสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบของเราห้าสิบอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ครับใช่ครับบรรทัดสุดท้าย
อันนี้คือราคามาเลเซียอันนี้คือราคาไทย
นี่คือราคามาเลเซียครับนี่ราคาไทย
นี่ราคามาเลเซียนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับ
มกราคมราคาไทยเนี่ยห้าสิบแปดบาทยี่สิบสองศูนย์นะฮะ
อ่า
มาเลเซียสามสิบเจ็ด
ครับ
กุมภาราคาไทยห้าสิบมาเลเซียสามสิบเจ็ด
ห้าสิบ สามเจ็ดห้าสิบ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ว่าราคาในประเทศไทยแพงกว่า
อ่า สูงมากแพงกว่ามาก
นำเข้ามาถูกกว่า
ครับ
แล้ว
นี่เราก็นำเข้ามา สามหมื่น ตัน
อืม
แล้วก็เขากลั่นเป็นน้ำมันบริโภคออกมา
อืม
เขาก็ขอค่าชดเชย ประมาณแปดบาทห้าสิบต่อลิตร
อืม ต่ออีกไหม
เราเราก็ต่อรองห้าบาท
เหลือห้าบาท
ห้าบาท คำว่าห้าบาทนี่หมายความว่าเอาราคาน้ำมันปาล์มเมื่อวานนะ
อืม
ซื้อเมื่อวานถ้าซื้อน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียเมื่อวานตันหนึ่งก็
อืม
หนึ่ง พันสามร้อยสิบ เหรียญสหรัฐอเมริกา
ฮะ
นะทอนมาแล้วประมาณสามสิบกว่าๆเนี่ย แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าข่าวดีก่อนผมมาพบคุณสรยุทธ์เนี่ย
อืม
เวลาซื้อจริงซื้อวันนี้
มือ
ซื้อได้พันสองร้อยกว่า
พันสอง อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมจะชดเชยลิตรละห้าบาทเนี่ยอาจจะเหลือสามบาทกว่าสี่บาท
อ๋อถ้าราคาลง
เอาตามข้อที่
ก็ชดเชยน้อยลง
นะถ้าราคาเพิ่มผมก็ชดเชยเพิ่มขึ้น